สวัสดีครับแฟนวอลเลย์บอลทุกท่าน วันนี้พบกับช่อง Star Comment ช่องแห่งการรวบรวมความเห็นและคอมเมนต์ของแฟนกีฬาต่างชาติในอาเซียนนะครับ วันนี้เราจะมาฟังคอมเมนต์แฟนวอลเลย์บอลชาวเวียดนามกันนะครับ หลังจากทีมของอรอุมากินบักบักนินนั้น เข้าสู่รอบชิงชนะเลิศวอลเลย์บอลลีกเวียดนามเลียนเวียดโพสคัพ 2022 น่าเสียดายที่พ่ายต่อคู่ต่อสู้ที่แข็งแกร่งอีกหนึ่งทีมไป 3-2 เซตนะครับ 25-19 15-25 16-25 25-19 และเซตสุดท้ายนะครับ 15-7 ผลการแข่งขันที่เป็นแบบนี้นั้นทำให้อรอุมานั้นพาทีมกินบักบักนินนั้นคว้ารองแชมป์ไปอย่างน่าเสียดายนะครับ หลังจบเกมในคู่นี้นั้น ได้มีคอมเมนต์และความเห็นมากมายของแฟนวอลเลย์บอลชาวเวียดนาม มีการพูดถึงเรื่องของอรอุมาด้วยนะครับ เรามาฟังความเห็นกันเลยนะครับ เริ่มต้นด้วยคอมเมนต์แฟนวอลเลย์บอลชาวเวียดนามกันเลยนะครับ คอมเมนต์แรก เซตที่ 4 ไม่ยอมให้อรอุมาพักบ้างเลย ขนาดเซต 5 ทำไมยังมีแรงสู้ คอมเมนต์แฟนวอลเลย์บอลเวียดนามคนต่อไปนะครับ อายุ 36 เล่นเซต 5 ลงเป็นตัวจริง คอมเมนต์แฟนวอลเลย์บอลเวียดนามคนต่อมานะครับ เวียดนามเอาชนะประเทศไทยได้สำเร็จ คอมเมนต์แฟนวอลเลย์บอลเวียดนามคนต่อมานะครับ ขอชื่นชมทั้งสองทีม พวกคุณสุดยอดมาก เก็บเกี่ยวประสบการณ์ให้มากที่สุด กับอรอุมา เธอไม่ธรรมดาจริงๆ ขอขอบคุณที่พาเธอมาเวียดนาม คอมเมนต์แฟนวอลเลย์บอลเวียดนามคนต่อไปนะครับ ดูรอบรองชนะเลิศกับรอบชิงชนะเลิศนั้น เห็นว่าระดับของผู้เล่นในกับนอกนั้นแตกต่างกันมาก จนปล่อยให้หญิงวัย 36 ชนะทีมโดยไม่ต้องทำอะไรเลย คอมเมนต์แฟนวอลเลย์บอลเวียดนามคนต่อไปนะครับ ไม่เป็นไรแม่แม่คอมเมนต์แฟนวอลเลย์บอลเวียดนามคนต่อไปนะครับ ยอดเยี่ยมมาก คุณแม่ของฉัน ฉันคิดว่าการเป็นนักกีฬาต่างชาติมันเจ๋ง คอมเมนต์แฟนวอลเลย์บอลเวียดนามคนต่อไปนะครับ มันคุ้มค่าที่ดูแมตช์นี้ คอมเมนต์แฟนวอลเลย์บอลเวียดนามคนต่อไปนะครับ อรอุมายังคงมีระดับการเกษียณของประเทศไทย ยังคงเป็นอันดับหนึ่งของฉัน คอมเมนต์แฟนวอลเลย์บอลเวียดนามคนต่อไปนะครับ อรอุมาตีดีเกิน คอมเมนต์แฟนวอลเลย์บอลเวียดนามคนต่อไปนะครับ บักนินเป็นอันดับ 2 จากทีมล่างสุดของตาราง ยอดเยี่ยมหวังว่าคุณอาจจะแบ่งปันประสบการณ์ จากผู้เล่นชาวไทย และมั่นใจมากขึ้นในครั้งต่อไป ขอให้โชคดี คอมเมนต์แฟนวอลเลย์บอลเวียดนามคนต่อไปนะครับ เป็นการดีที่จะปิดงานอรอุมา คอมเมนต์แฟนวอลเลย์บอลเวียดนามคนต่อไปนะครับ เวียดนามจำเป็นต้องเพิ่มยอดให้ทะลุ 100,000 เหมือนกับประเทศไทยที่เพิ่มยอดให้เวียดนามเมื่อคืน คอมเมนต์แฟนวอลเลย์บอลเวียดนามคนต่อไปนะครับ ขอแสดงความยินดีกับความสงบสุขของคุณเพื่อนร่วมทีมของคุณ คอมเมนต์แฟนวอลเลย์บอลเวียดนามคนต่อไปนะครับ ชัยชนะอันหอมหวานและสมควรได้รับ ขอแสดงความยินดีด้วย คอมเมนต์แฟนวอลเลย์บอลเวียดนามคนต่อไปนะครับ ทีมไหนชนะก็คู่ควร ยินดีด้วย ขอแสดงความยินดีกับผู้เล่นด้วย และนี่ก็เป็นความเห็นสุดท้ายของแฟนวอลเลย์บอลชาวเวียดนามนะครับ ยังคงเป็นช่วงเวลาที่เราจะกอดกันชื่นชมยินดีเพราะเราชนะ จบไปแล้วนะครับกับความเห็นและคอมเมนต์ทั้งหมดนี้ และนี่ก็เป็นมุมมองและความเห็นบางส่วนของแฟนวอลเลย์บอลชาวเวียดนาม หลังจากการแข่งขันนี้นะครับ หากเพื่อนๆดูจบแล้วมีความคิดเห็นกันอย่างไรบ้างถูกใจตรงไหน ก็สามารถกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่อง Star Comment ได้เลยนะครับ ถูกใจตรงไหนก็สามารถพิมพ์ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับ ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชม และพบกันใหม่ได้ในคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ สวัสดีครับ